สวัสดีครับ กูชื่อ Wichcha ใหม่วงนะครับ จากโรงเรียนบ้านสวนหลวงรัตนวิจิตรพิทยาคารนะครับวันนี้นะครับคุณครูจะพาพวกเรานะครับมารู้จักคำว่า HIV นะครับ ซึ่งพวกเราก็คงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า คำว่า HIV นะครับ แต่ว่าพวกเรายังไม่ได้ทราบถึงรายละเอียดว่ามันคืออะไรนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปหาคำตอบพร้อมกันครับ ไปชมวิดีโอคลิปที่ครูเตรียมไว้เลยครับ
นี่คือเอ็มซึ่งติดเชื้อ HIV จากการมีเซ็กส์โดยที่เขาไม่ได้ป้องกันอะไรเลย เขาก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าได้รับเชื้อ HIV เข้าไปในร่างกายแล้ว นอกจากการมีเพศสัมพันธ์แล้ว เชื้อ HIV ยังติดได้จากการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน และจากแม่สู่ลูกในครรภ์ ซึ่งส่วนมากการติดเชื้อมาจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกัน ถ้าอยากรู้ว่าติดเชื้อ HIV หรือไม่ ต้องไปตรวจเลือดเท่านั้น แต่ถ้าอยากรู้ว่ามีโอกาสหรือความเสี่ยงไหม เรามีวิธีประเมินความเสี่ยงอย่างง่ายๆ เรียกว่า QQR Q แรก Quantity หรือปริมาณของเชื้อที่อยู่ในสารคัดหลั่งของร่างกาย ซึ่งมีปริมาณไม่เท่ากัน HIV จะอยู่ในเลือดและน้ำเหลืองมากที่สุด รองลงมาคือน้ำอสุจิ น้ำในช่องคลอด น้ำนมแม่ ส่วนในน้ำลาย น้ำตา เหงื่อ ปัสสาวะ ไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อได้ Q ตัวที่ 2 Quality หรือคุณภาพของเชื้อ HIV ที่ต้องเป็นเชื้อที่มีชีวิต มีคุณภาพสามารถถ่ายทอดเชื้อได้ เชื้อ HIV ไม่สามารถอยู่ภายนอกร่างกายได้ สุดท้ายตัว R Route หรือช่องทางการถ่ายทอดเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายมี 3 ช่องทาง คือทางเลือด ทางเพศสัมพันธ์ และแม่สู่ลูกในครรภ์ ต้องมีปัจจัยครบทั้ง 3 ข้อถึงจะมีโอกาสติดเชื้อ HIV หากขาดไปข้อใดข้อหนึ่ง จะถือว่าไม่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV การติดเชื้อส่วนใหญ่มักมาจากเพศสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าเรารู้จักป้องกัน ไม่ว่าจะด้วยถุงยางอนามัย หรือกินเพรปก็จะป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้ ส่วนการกอด จูบ ลูบคลำ การทำงานร่วมกัน เรียนด้วยกัน ใช้ชีวิตประจำวันด้วยกัน ไม่นำไปสู่การติดเชื้อ คนที่ติดเชื้อ HIV ไม่ได้หมายความว่าเป็นโรคเอดส์ เพราะคนที่ติดเชื้อ HIV แล้วดูแลรักษาสุขภาพจะใช้ระยะเวลานานกว่าจะมีอาการที่เห็นได้ชัด และถ้ารีบรักษาก็จะไม่มีอาการอะไรเลย เราเรียกว่ามีเชื้อ HIV ในตัวเท่านั้น ไม่ใช่เอดส์ ทีนี้เรามาดูกันว่า HIV ทำอะไรกับเราบ้าง นี่คือเม็ดเลือดขาว CD4 มีหน้าที่ป้องกันร่างกายและต่อสู้กับเชื้อโรค นี่คือ HIV เชื้อไวรัสที่เข้าสู่ร่างกายเพื่อหวังทำลายเม็ดเลือดขาว เมื่อเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกาย จะทำลายเม็ดเลือดขาว CD4 จนมีปริมาณไม่เพียงพอ และทำให้ร่างกายติดเชื้อหลายชนิด โดย HIV จะเจาะผนังของ CD4 จากนั้นจะเริ่มแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ เมื่อเข้าไปในเซลล์ CD4 ได้แล้ว HIV จะพุ่งเข้าสู่ใจกลางของเซลล์ CD4 และใช้โปรตีนของ CD4 มาสร้างลูกสร้างหลาน ลูกหลานของ HIV จะเอาผนังของ CD4 สร้างเปลือกคุ้มกันตัวเอง และแตกตัวออกมาทำให้ HIV สามารถรวมกันทำร้าย CD4 ที่แข็งแรงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อได้รับเชื้อในช่วง 2-3 สัปดาห์แรก เชื้อไวรัสจะพุ่งขึ้นสูง แพร่กระจายสู่ต่อมน้ำเหลือง ทำให้ค่า CD4 ตกลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ร่างกายจะปรับระดับได้ และดีดค่า CD4 ขึ้น พร้อมกดระดับเชื้อไวรัสให้ต่ำลง ซึ่งในระยะแรกส่วนใหญ่จะไม่มีอาการใดๆ แต่บางรายมีอาการผื่นขึ้นตามตัว มีไข้ ท้องเสีย อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามข้อ ต่อมทอนซิลบวม ต่อมน้ำเหลืองโต อาการเหล่านี้เรียกว่า acute HIV infection หรืออาการติดเชื้อ HIV ระยะเฉียบพลัน อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นอยู่ในประมาณ 2 สัปดาห์ หรือเรื้อรังเป็นเดือน แล้วจะค่อยๆหายไปเอง จนคิดว่าเป็นแค่เพียงไข้หวัดธรรมดา แม้ไม่มีอาการ แต่หากตรวจก็จะเจอเชื้อ ให้รีบรักษา ปัจจุบันการกินยาต้านไวรัสสม่ำเสมอ สามารถช่วยกดเชื้อไวรัสได้ดี และใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไป รู้อย่างนี้แล้วให้รีบไปตรวจเลยนะ อย่าแค่สงสัยหรือหาข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ต การเกิดอาการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน รู้เร็วรักษาไว สามารถหยุดเชื้อ HIV ได้ ร่างกายแข็งแรง เมื่อสงสัยหรือมีพฤติกรรมเสี่ยง ให้รีบตรวจได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง หากพบเชื้อก็รีบรักษา ก็จะมีร่างกายแข็งแรงต่อไป ค้นหาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.buddystation.org
เอาละครับหลังจากที่พวกเรานะครับดูวิดีโอคลิปเมื่อสักครู่จบไปแล้วนะครับ พวกเราก็จะได้ทั้งความรู้ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุหรือลักษณะต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมไปถึงช่องทางในการติดของโรค HIV ด้วยครับ ยิ่งเรารู้จากโรคนี้มากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งรู้แนวทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างท่วงทันนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ